สวัสดีครับผม วันนี้ช่อง เอ็ม เอ็น สาม พี นะครับผม จะมา แนะนำการเปลี่ยนถ่านรีโมทนะครับผม ก็ ถ่านรีโมทเป็นของ HONDA นะครับผม ตัวนี้จะเป็น CIVIC นะครับผม ครับผม แล้วก็ ถ่านที่ใช้นะครับผม ตัวนี้ครับ นี่ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง สาม วี นะครับผม ของ Panasonic นะครับผมก็หาซื้อได้ ตามห้างสรรพสินค้าหรือว่า เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับผม ทั่วไป ครับผม อุปกรณ์ก็จะมีนะครับผม กระดาษทิชชู่ นะครับผม แล้วก็เหรียญห้าบาท หลักการง่ายๆเลยนะครับผม ถ้าไปเปลี่ยนตาม ร้านข้างนอกก็อยู่ประมาณ สองสามร้อย สองร้อยขั้นต่ำนะครับผม อันนี้ซื้อถ่านมา น่าจะสี่สิบบาท ไม่แพงครับผม แล้วก็เปลี่ยนเองได้ง่ายๆนะครับผม ขั้นตอนแรกคือนี่เลยครับผม จะมีตัวนี้อยู่ครับผม บิดเพื่อเอากุญแจออก เรียบร้อย ครับผม อ่า แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับผม กระดาษทิชชู่ พับครึ่ง นะครับผม อ่า แล้วก็ห่อเหรียญห้า นะครับผม เพื่อที่เอาไป ไขตัวนี้ห่อเพื่อให้มันกันรอยนะครับ เนี่ยปกติอย่างนี้ได้เลยครับผมนี่ อย่างนี้ได้เลยครับผม เข้าไปช่องเห็นไหมครับ ในช่องนี้ครับผม เห็นไหม ในช่องนี้ แหย่เข้าไปได้เลย แต่ว่า การรอยนิดนึงนะครับ อ่า อย่างนี้ แล้วก็แหย่เข้าไป แล้วก็บิด อ่า เรียบร้อย เห็นไหมครับผม แยกออกจากกัน นี่ครับ อ่า แล้วก็แกะออกได้ ง่ายๆ อย่างนี้ครับผม เรียบร้อย อ่า ถ่านด้านในนะครับผม ก็เดี๋ยวจะให้ดูเป็นของพานาเหมือนกันนะครับผมนี่ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง สาม วี นะครับผม ง่ายๆ Panasonic เหมือนกัน แล้วก็วิธีการถอดตัวนี้ก็มันจะมีกิ๊บล็อกอยู่สองด้านนะครับผม ต้องระวัง เดี๋ยวกิ๊บล็อกจะแตก ก็แง้ง ง้าง แง้ง ง้างนะครับผม ง้างอันนึง แล้วก็ทำการดันออกมานะครับผม ง้างอันนึงแล้วก็แงะออกมานะครับผม นี่ครับผม แง้ง แง้ง แง้งตรงนี้ ง้าง ง้าง ง้างตรงนี้ครับผม แล้วก็ดันออกมา นี่นะครับผมเนี่ย ก็ออกมาเรียบร้อยแล้ว งัด งัดตรงนี้ครับผมเนี่ย งัดตรงนี้ แล้วก็ดันอีกด้านหนึ่ง ดันตรงด้านนี้ ปุ๊บออกมา อย่างนี้ครับผม ง้างปุ๊บ ดันมาปุ๊บ แล้วก็เปลี่ยนถ่าน อ่า ถ่านใหม่ครับผม ใส่เข้าไป นะครับผม หลักการคือเสียบเข้าไปอย่างนี้ อ่า ด้านนี้ แล้วก็ดันเข้าไป นิ้วโป้ดัน แล้วก็กด ปึ๊บ เรียบร้อยครับผม เห็นไหมครับ ง่ายๆ เห็นไหมครับเข้าแล้ว ถ้าไปเปลี่ยนที่ร้านนะครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบหรือสองร้อย ครับผมเสร็จปุ๊บอ่ะ ก็ตัวนี้ทำความสะอาดนิดหน่อย นะครับผม อ่ะเรียบร้อย แล้วก็ใส่เข้าที่เดิม อย่างนี้ครับประกบ ประกบนะ ให้เข้าล็อกนะครับผม แล้วก็ดัน เดี๋ยวแป๊บนึงครับ อ๋อ อีกนิดนึง ใส่ด้านล่างก่อน ผมไม่อยู่ อ่าเรียบร้อยแล้วครับผม เข้าสนิทดูให้สนิทนะครับผมเนี่ยดู แนวนี้ให้สนิท ให้สนิทนะครับผมเรียบร้อย แล้วก็ใส่ ตัวนี้เข้าไป เรียบร้อยครับจบ สบายสบาย ปึ๊บ อ่ารีโมทติด อ่าโอ้รถได้ยินเสียงด้วย อยู่ชั้นล่างยังได้ยินนะครับผมก็ เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามอ่า เพจ แล้วก็ YouTube MN สาม พี ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณครับ